สวัสดีครับผมธาราสังหานะครับวันนี้พาทุกท่าน มาชมพื้นที่อีกหนึ่งแปลงนะครับที่ต้องการที่จะนำเสนอขาย ด้านหน้าธาราเนี่ยครับเป็นสภาพทางเข้ามานะครับเป็นทางคอนกรีตมาถึงที่ ที่ต้องการที่จะขายเป็นสวนมะพร้าวเต็มแปลงนะครับ ติดคลอง คลองสาธารณประโยชน์นะครับเดี๋ยวตามธารามานะครับ คลองจะอยู่ฝั่ง ขวามือนะครับถ้าเราเข้ามา จาก ถนนหลัก เขาเรียกคลองท่าราชนะครับตรงนี้ นะครับเริ่มจากตรงนี้เลยนะครับแนวเขต นะ ตัด ขึ้นไปนะฮะด้านซ้ายของธาราซึ่งที่ของเราเนี่ยนะครับจะอยู่สองฝากฝั่งของถนน สาธารณประโยชน์เส้นนี้เลยนะครับ นี่ อันนี้เป็นทางเข้าไปยัง บ้านพักนะฮะริม ริมคลอง มะพร้าวนะครับ เป็นมะพร้าวน้ำหอม เนื้อที่รวมนะครับสอง สองฝั่งเนี่ยนะครับรวมกันแล้วนะครับสิบสองไร่สามงานหกสิบสี่ตารางวา เนี่ยครับทั้งแถบเลยนะฮะเป็น สวนมะพร้าวน้ำหอม น้ำหอมพันธุ์บ้านแพ้วนะครับ ประมาณเจ็ดร้อยยี่สิบต้นนะครับแล้วก็มะพร้าวกะทิ อำเภอราชสารนะครับ จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับตรงนี้ สิบสองไร่สาม สามงานหกสิบสี่ตารางวาเดี๋ยวธาราพาทุกท่านเดิน นะครับมะพร้าวน้ำหอม เนี่ยครับเล้าปุ๋ยนะฮะเตรียมที่จะเอาไปใส่ โคนมะพร้าวเนี่ยครับ มีคนงานนะครับประจำหนึ่งท่านนะฮะตรงนี้ ขุดร่องตลอดแนว นะ ปลูกสองแถวนะฮะ ร่องหนึ่งแล้วก็สองแถว แล้วก็เว้นหนึ่งร่องนะฮะนี่ครับ มะพร้าวหนึ่งสองแล้วก็เว้น เป็นร่องร่องน้ำนะครับ แล้วก็ หนึ่งสองแล้วก็ร่องน้ำ ถ้าเราเดินมาฝั่งนี้นะฮะจะยังไม่ไม่เจอคลองน้ำนะครับคลองน้ำจะอยู่อีกด้านหนึ่งของแปลง การเดินทางเข้าออกสะดวกนะครับเป็นทางคอนกรีตเข้ามา ตามร่องตามคลองตรงนี้นะฮะ เราสามารถเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้ง ได้นะครับ น้ำประปาไฟฟ้าพร้อมนะฮะเพื่อนบ้านมีครับแปลงนี้ นู่นเลยนะฮะข้ามคลองไปฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็ตัด ซ้ายขวานะฮะข้ามไม่ได้ถ้าไม่มีสะพานนะครับต้องเดินกลับทางเดิมแล้ว พื้นที่ตรงนี้นะครับห่างจาก ที่ว่าการอำเภอนะครับราชสารนะครับประมาณ สี่จุดห้า กิโลเมตร และก็ถ้าท่านเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครนะครับธาราเปรียบเทียบจากสนามบินสุวรรณภูมิ ระยะทางประมาณ เจ็ดสิบหก กิโลเมตรนะครับ และก็ถ้าท่านเดินทางมาจากโซนฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ระยะทางประมาณ หกสิบเก้า ขออภัยครับ เก้าสิบหก กิโลเมตร ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ เก้าสิบหก กิโลเมตร จากตรงนี้นะครับไปตัวจังหวัดนะฮะอำเภอเมือง นะครับวัดหลวงพ่อโสธรนะครับ ระยะทางประมาณสามสิบห้ากิโลเมตรเท่านั้น อยู่ติดกับอำเภอพนมสารคามนะครับ และก็อำเภอ บ้านสร้างศรีมโหสถนะฮะติดกันนะครับ ลูกดกลูกงามทีเดียวนะฮะมะพร้าวน้ำหอม เดี๋ยวผมเดินไปทาง ที่ขับรถเข้าไปยังบ้านสวนดีกว่าครับ ครับพัฒนาดีๆนะครับเก็บมะพร้าวขายได้นะฮะปีหนึ่งได้ ได้เยอะนะฮะ อันนี้เป็นทางของเรานะครับที่ทำเข้าไปยัง บ้านสวน สังเกตดูนะฮะมะพร้าวนี่จะออก เกือบ ทุกต้นนะฮะที่เนี่ย ยกเว้นบางต้นนะฮะที่ปลูก น่าจะเพิ่งปลูก ได้ สามสี่ ปีนะฮะยังไม่ออกลูกก็มี นะครับแปลงข้างเคียงทำนา เนี่ยครับมาถึงแล้วนะฮะบ้านหลังนี้นี่เลย กับบ้านคนงานนะครับตรงนี้ เดี๋ยวธาราพาไปดู คลอง ท้ายแปลงนะครับ นี่นะครับน้องเขาก็เพาะ เพาะพันธุ์มะพร้าวนะครับไว้สำหรับจำหน่ายนะครับนี่ พันธุ์บ้านแพ้วนะฮะลอง สนใจเอาพันธุ์ไปปลูกไปขายนะฮะติดต่อได้นะครับ เนี่ยกำลังเพาะพันธุ์เลยทีเดียว นี่เยอะครับ ใต้ถุนอีกเต็ม โน่น นี่จุดวางเครื่องสูบน้ำ สูบใส่นี่นะฮะแล้วก็ ต่อท่อเชื่อมระหว่างร่องน้ำนะครับ ตรงนี้ก็ ทะลุลงไปคลองนะฮะ คลองท่าราชนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู นี่ แนวเขตนะครับของเรา เนี่ยตัดไปนี่นะฮะ บรรยากาศร่มรื่นดีนะครับเป็นสวนมะพร้าว นะรวมแล้วเกือบ ประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบต้นนะฮะ นะครับมันเป็นคลองนะครับที่เราขุด นะครับเอาน้ำตรงนี้ สูบขึ้นไปนะครับในช่วงฤดูแล้ง นะไปใส่ ตามร่องให้มันเต็มนะฮะมะพร้าวจะได้ มีน้ำมีเนื้อ อันนี้น่าจะเป็นเดี๋ยวนะธาราเห็น มะดันหรือเปล่าครับ น่าจะมะดัน เนี่ยเนี่ยเนี่ย นะครับลูก ท้ายแปลงนะฮะมีต้นมะดันอยู่ เปรี้ยวจี๊ด นี่ครับคลองท่าราช น้ำไหลนะฮะ เนี่ยครับหลักเขต ตัดตรงนะฮะฝั่งซ้ายทั้งแถบฝั่งนี้ นะแล้วก็ นะครับคลอง เสาร์อาทิตย์เนี่ยนะครับ เข้ามาตกปลากันเต็มนะฮะโซนนี้ คลองนี้นะฮะจะไหลลงแม่น้ำบางปะกง ของท่าราช นะครับมี ช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงน้ำลงนะ นะครับ แล้วก็น้ำจะดันขึ้นนะฮะตามแนวตลิ่งตรงนี้นะครับ น้ำขึ้นน้ำลง มีต้นยางนาใหญ่อยู่ต้นหนึ่งนะครับนี่ สิบสองไร่สามงาน หกสิบสี่ ตารางวา ถ้าตรงสเปค ท่านใดนะครับที่กำลังมองหาสวนมะพร้าวนะครับ พร้อมที่จะให้ท่านมาพัฒนาต่อ ลองแวะมาชมได้ครับแปลงนี้ เดินทางแป๊บเดียวครับจากกรุงเทพมหานครมายังแปลง ครับวันนี้นะครับธาราสังหาปราจีนพาทุกท่านเข้าชม บ้านสวนนะครับ เนื้อที่ สิบสองไร่สามงานหกสิบสี่ตารางวา อำเภอราชสารนะครับ จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับไว้เพียงเท่านี้ ธาราสังหาปราจีนนะครับกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม ช่องธาราสังหาปราจีนเลยมานะครับกราบ ขอบพระคุณอย่างสูง ธาราขออวยพรให้ทุกท่านนะฮะมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ สุขภาพพลานามัยแข็งแรงอย่างต่อเนื่องนะครับไม่จนไม่เจ็บ มีความสุขมากๆนะครับ ในแต่ละวัน ในแต่ละเวลา นะครับประกอบธุรกิจประกอบกิจการอะไรก็ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่อง เงินไหลนองทองไหลมา ร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านนะครับ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกสิ่งอย่างวันนี้โชคดีมีชัยกันทุกท่านนะครับ ธาราสังหาปราจีนกราบขอบพระคุณครับ